ถ้าอยากเป็นนายสิบนะครับนายทหารนะครับ หรือว่าจะเป็นนายสิบตำรวจนะครับ ฟังคลิปนี้จบนะครับ คลิปเดียวนะครับ น้องๆจะได้รู้นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการสมัครทหารนะครับ รอบนี้นะครับก็คือการสมัครทหารในระบบปกตินะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าการสมัครทหารในระบบปกติรอบนี้เนี่ยนะครับ มันมีสิทธิอะไรบ้างที่น้องได้นะครับ ในในเมื่อน้องสมัครลงมาแล้วนะครับโอเคนะครับ ในเรื่องของฐานออนไลน์เนี่ยน้องๆก็สามารถดูผ่านคลิปนี้ได้นะครับ คลิปที่ผมปักหมุดเนี่ยเรื่องฐานออนไลน์เนี่ยจบนะครับ ออนไลน์นะครับกับระบบปกติเนี่ยถ้าเราร้องขอเนี่ยมันจะใกล้เคียงมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับอ่ะมาข้อแรกก่อนนะครับ ถ้าน้องร้องขอนะครับ ตอนนี้นะครับน้องจะได้อะไรบ้างนะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ ผู้ที่เรียนน้อยนะครับ นะครับ หรือว่าด้อยโอกาสทางการศึกษาเนี่ยนะครับ น้องมาเรียนต่อกศนในค่ายนะก็คือการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัยนะครับ พี่สมมุติให้นะครับ สมมุติว่าถ้าน้อง อ่าไม่มีวุฒิเลยนะครับ น้องจะมาเรียนประมาณสามปีนะครับ มาอยู่ในค่ายสี่ปีนะครับ น้องก็จะจบนะครับ อันนี้นะครับมุติมต้นเนี่ยก็ประมาณสองปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้องก็จะจบมปลายนะครับ แล้วก็สามารถไปยื่นสอบอะไรก็แล้วแต่ของน้องได้ทั้งหมดนะครับ นะครับ ต่อไปนะก็คือผู้ที่กำลังศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับระดับไหนนะครับ ปวช ปวส ปตรี ปโท ปเอกนะครับ ได้หมดนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางหน่วยงานเนี่ยนะครับ อของกองทัพเนี่ยนะครับ ได้ทำทำการจับมือ เอ็ม โอ ยู นะครับ กับสถาบันอุดมศึกษานะครับ มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าน้องๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้อง drop นะครับ ไม่ต้อง drop การเรียนนะครับ น้องๆสามารถเรียนต่อในค่ายได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะทำเป็นระบบออนไลน์นะครับ เห็นไหมนะครับ เปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ปีนี้เปลี่ยนแปลงนะ โอเคนะครับได้ในระบบออนไลน์นะครับ อันนี้เนี่ยก็ยืนยันนะครับจากหน่วยนรดนะครับ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็คือโอกาสทางอาชีพนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือได้รับเงินเดือนเต็มนะครับ ปกติเนี่ยน้องๆจะได้เบี้ยเลี้ยงใช่ไหมครับ วันละเก้าสิบหกบาท แล้วก็หาค่าประกอบเลี้ยงนะครับ ก็จะเหลือไม่กี่บาทใช่ไหม
ปีใหม่โอกาสใหม่สมัครใจรับใช้ชาติสองปีพัฒนาเพื่อให้เกิดคุณค่าร่างกายแข็งแรง
นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับยืนยันนะครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงนะครับ
ใจทนทานพร้อมที่จะลุยงานกันได้ยังมีประสิทธิภาพไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนออนไลน์ได้ไม่ต้องพักเรียนได้ถึงปริญญาเอกก็อยากจะยกระดับเก็บเงินเบี้ยเลี้ยงไม่มีงดมีหักพักดีแต่เจ้าพี่เข้าบัญชีเงินฝาก
ปีใหม่โอกาสใหม่ฐานใหม่นะครับก็คือว่า เงินเดือนนะครับจะได้รับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เหมือนกันทุกหน่วยนะครับ เหมือนกันทุกหน่วยนะครับ แต่นะครับถ้าน้องอยู่ในส่วนของกองกำลังป้องกันชายแดนนะครับ สมมติจะไปอยู่ชายแดนนะครับ น้องก็จะมีเบี้ยเลี้ยงเพิ่มมาอีกนะครับ ว่าไปนะครับ มันจะมีค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเลี้ยงดูพวกนี้นะครับ แล้วก็สมมติมาอยู่ชายแดนใต้เนี่ยน้องก็จะได้ค่าเสี่ยงภัยด้วยนะครับ เข้าใจไหมนะครับอ่าสมมุติว่าน้องคิดจะร้องขอแล้วเนี่ย น้องก็สามารถเลือกนะครับ เลือกที่ลงได้นะครับ แต่อาจจะไม่กว้างเหมือนฐานออนไลน์ ฐานออนไลน์เนี่ยสามารถเลือกได้ทุกหน่วยทุกที่นะครับ นะครับแต่สามารถเลือกได้นะครับอย่างน้อยๆก็สามารถเลือกได้ก่อนนะครับถ้าน้องสมัครก่อนน้องก็ได้เลือกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าน้องสมัครหลังมันก็จะเต็มก่อนนะครับบางหน่วยก็จะเต็มก่อนนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นในหน่วยในระดับมณฑลฐานบกขึ้นไปนะครับ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงว่าตัวปีนี้จะอยู่ไกล เดี๋ยวนี้เขาให้เลือกหน่วยเอาแบบที่บ้านที่ใกล้ได้หัดสมัครฝึกงานแบบมาตรฐานใหม่ประกาศนียบัตรออกมาให้เป็นใบๆต่อยอดได้อีกถ้าคิดจะเป็นในสิบสิบทหารสิบตำรวจเรียนจนมียศให้ติดหรือถ้ายังไม่พอก็มีอีกทางประจำการต่อเนื่องจนถึงอายุสามสิบ
หรือว่าจะเป็นหน่วยระดับ กรมนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ น้องสามารถแจ้งกับสถานีอำเภอได้เลยนะครับว่าน้อง อยาก ร้องขอนะครับโอเคนะครับต่อไปเนี่ยก็คือ ในช่วงที่ว่าน้องเป็นทหารเนี่ยมันจะมีการฝึกอาชีพนะครับ ถามว่าฝึกอาชีพเนี่ยฝึกอะไรนะครับการฝึกอาชีพอของฐานใหม่นะครับในผัด ในผัดใหม่นี้นะผัดเริ่มผัดหนึ่งหกเจ็ดนี้นะครับต่อไปเนี่ยจะมีการฝึกอาชีพเนี่ยที่ว่ามีบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมาฝึกอาชีพให้น้องนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องชอบนะครับ แล้วน้องเข้าตากรรมการเนี่ยน้องก็จะได้ไปทำงานกับเขานะครับในเวลาที่น้องปลดไปแล้วเข้าใจไหมครับ พี่ยกตัวอย่างให้นะครับเช่นในเรื่องช่างนะครับ ช่างยนต์ช่างอะไรก็แล้วแต่ครับช่างแอร์ช่างไฟช่างอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการฝึกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใน อาชีพต่างๆมากมายนะครับที่ว่าในส่วนของกองทัพบกเนี่ยนะครับให้หน่วยงานทางเอกชนเนี่ยได้มา ฝึกอาชีพให้น้องๆนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็คือ โอกาสการเป็นนายสิบนะครับ อ่านะครับโอกาสการเป็นนายสิบในเรื่องโอกาสการเป็นนายสิบนะครับ ถามว่าฐานออนไลน์นะครับกับฐานปกติเนี่ยแตกต่างกันมากไหมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ นะครับก็น้องๆเนี่ยจะได้โควต้าเหมือนกันนะครับในกรณีร้องขอนะครับ ปัจจุบันนะครับการสอบนายสิบนะครับ การพิจารณาเนี่ยนะครับจะดูจากการสมัคร คุณร้องขอมาหรือเปล่านะครับคุณเป็นฐานออนไลน์หรือเปล่านะครับหรือคุณหยิบใบดำใบแดงมานะครับมันจะอยู่ในเกณฑ์พิจารณาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าอยากเป็นนะครับคิดว่าตั้งใจไว้แล้วว่า อยากเป็นนายสิบอยากเป็นนายสิบตำรวจอยากเป็นนายสิบฐานอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าร้องขอนะครับแล้วก็ดำเนินการโดยทันทีนะครับ นะครับ ในส่วนของนายสิบฐานบกเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอัตราการจัดนะครับร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เข้าใจไหมครับ ก็ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดว่ารับสมัครร้อยคนเนี่ยเอาฐานแปดสิบคนนะครับแล้วก็พลเรือนยี่สิบนะครับ แล้วก็ภายภาคหน้าเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาฐานทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับเพราะอันนี้คือสิทธินะครับที่หน่วยงานให้น้องมานะครับเพราะฉะนั้นน้องต้องรีบคว้าในเรื่องสิทธิในเรื่องสิทธิการสอบอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนโยบายใหม่นะครับ สามารถ อสอบตำรวจได้นะครับ ตำรวจในที่นี้ก็คือตำรวจตระเวนชายแดนนะครับในส่วนของกองกำลังป้องชายแดนครับหรือว่าในส่วนอื่นๆนะครับน้องสามารถสอบนายสิบตำรวจได้เนี่ยเนี่ยที่เปิดตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือห้าร้อยอัตรานะครับห้าร้อยอัตราเนี่ยก็คือจะเป็นการแข่งขันของทหารกันเองนะครับ แข่งขันกับทหารทหารกองหนุนนะครับทหารพรานนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับที่ว่าเป็นทหารด้วยกันเนี่ยนะครับโอกาสมันก็จะมีมากกว่าถูกต้องไหมนะครับ ปีนี้ห้าร้อยนะครับ แต่ว่าปีหน้า เขาอาจจะปรับขึ้นนะครับอันนี้ทางหน่วยนอดอเนี่ยขอไป หนึ่งพัน นะครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับก็ต้องเอาไปห้าร้อยก่อนนะครับเรื่องของการไปสอบตชดนะครับ โอเคไหมครับอ่าทีนี้เนี่ยนะครับน้องๆน้องๆเนี่ยพอจะเข้าใจแล้วยังครับว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะครับก็ ในเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับก็คือน้องสามารถเป็นพลทหารได้ถึงอายุสามสิบปี แล้วถามว่าสามสิบปีเนี่ยมันดีไงพี่นะครับ <laughs> ถ้าน้องเป็นนายอยากเป็นนายสิบนะนะครับถ้าน้องอยากเป็นนายสิบหรืออยากจะไปต่อเป็นอยากไปสอบนายทหารแบบนี้นะครับ ถ้าน้องร้องขอเมื่อยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยน้องสามารถอยู่ต่อได้ถึงสามสิบปีคือเก้าปีนะครับเก้าปีถามว่าเก้าปีนี้ทำอะไรอยู่นะครับเก้าปีนี้น้องต้องน้องก็ต้องเรียนนะครับเรียนไปเรื่อยๆนะครับเรียน จบม.ปลายแล้วก็ไปต่อป.ตรีซะนะครับ น้องก็สามารถไปสอบนายทหารได้นะครับแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยนะครับกรอบเวลาเนี่ยครับการเป็นพลทหารเนี่ยเขาจะตัดแค่ยี่สิบห้าปีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปรับแล้วนะครับก็คือสามารถอยู่ต่อได้ถึงอายุสามสิบปีนะครับเข้าใจไหมครับ น้องๆก็สามารถเป็นพลทหารได้ถึงอายุสามสิบปีนะครับจะเพิ่มโอกาสให้น้องๆนะครับเหตุผลเลยนะครับ ถ้าน้องคิดง่ายๆนะครับ การเป็นการเป็น พลทหารเนี่ยนะครับการไปสอบนักเรียนนายสิบเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมุติน้องยังอยู่ใน ระหว่างประจำการเนี่ยแล้วน้องไปสอบเนี่ยยังไงโอกาสมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่ก็แนะนำให้ร้องขอนะครับ อ่ะต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องการเชิดชูเกียรตินะครับ กรณีร้องขอปัจจุบันเนี่ยนะครับ พ่อแม่ของน้องเนี่ยก็จะได้รับการเชิดชูเกียรติด้วยนะครับ นะครับอาจจะมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ เพราะว่าถือว่า บุตรสร้างคุณงามความดีนะครับมาเป็นรั้วของชาตินะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับว่าทางหน่วยงานเนี่ยให้อะไรเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผม น้องๆก็รู้จักผมดีนะนะครับทุกอย่างที่ผมพูดคือข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้น้องคิดได้ดีนะครับว่าเฮ้ย กูสมัครดีไหมวะนะครับ ก็ฟังคลิปนี้จบนะแล้วก็ไปตัดสินใจนะครับผมก็ พูดแค่นี้นะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะตอบเป็นคลิปให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมเม้นต์มาเลยนะครับ ปีนี้ดีมากนะครับปีใหม่โอกาสใหม่ฐานใหม่นะครับโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ